เหมือนเงินตัวเองแต่เหมือนเงินแม่โอ
แม่เสียงเงินมันเพราะจริงๆเลย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
โอ้ย
เอาที่มันแกะง่ายก่อนลูก นี่นะคะ เมื่อลูกค้า <laughs> จ่ายตังค์เป็นเหรียญ เราก็ต้องเอามาลงกับตรงนี้ <laughs> เครื่องฝากเงิน ไม่ต้องแยกเหรียญเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแยกให้เอง
อ้าวคืออะไร
นิดเฮียเกน อะไรไม่รู้อ่ะ
Er zijn munten niet herkend.
ซอม แล้วมันจะออกไหนข้างล่างใช่ไหม
ไม่เป็นไร น่าจะ